สวัสดีครับนักเรียน ทุกคนครับ ทั้งม .6/1 แล้วก็ม .6/2 นะครับ เมื่อนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับครูให้การบ้านนักเรียนไป2ข้อนะครับ ครูตรวจดูแล้วนักเรียนก็ ทำถูกหมดเกือบทุกคนนะครับเกือบทุกคนที่บอกว่าเกือบทุกคน นะครับบางทีก็มีต้นฉบับนะครับบางทีก็มีต้นฉบับเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะครับใครที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับการแก้สมการ ที่ติดรากที่2หรือติด square root ที่เราพูดติดปากกันนะครับ เพราะว่า ต่อไปจะเป็นการแก้ สมการที่มีค่าติด root นะครับซึ่งมันจะมีวิธีทำที่แตกต่างนะครับกัน กับการแก้สมการที่ติดนะครับ square root นะครับทีนี้นักเรียนมาดูครับการบ้านที่ครูให้มี2ข้อนะครับ ก็ทุกคนก็ทำถูกเกือบหมดทุกคนนะครับก็ดูครับข้อที่1นะครับ โจทย์บอกเป็นรากที่2ของ x บวก9นะครับเท่ากับ x ลบ11ครูบอกว่านะครับไอตัวรากที่2เนี่ยไอ square root เนี่ยมันไม่ถูกกันกับกำลัง2นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะกำจัดไอ square root หายไปเราต้องเอาตัวที่มันไม่ถูกกันน่ะ มากระทำกันนะครับอย่างข้อที่1นะครับดูข้อที่1วิธีทำ โอเควิธีทำนะครับ ครูก็จะกำจัดไอตัว square root นี่ออก ครูก็เขียนมาก่อนเพราะฉะนั้นครูก็จะบอกว่ายกกำลัง2นะครับ ทั้ง2ข้างนะครับยกกำลัง2ทั้ง2ข้างนะครับเราจะยกข้างเดียวไม่ได้นะลูกเราจะยกข้างเดียวไม่ได้เพราะว่าไอตัวเครื่องหมายสมการเนี่ยมันแบ่งเป็นซ้ายกับขวาเพราะฉะนั้นจะกำจัดไอตัว square root เราต้องยกกำลัง2ทั้ง2ข้างห้ามยกข้างเดียวนะครับมันจะผิดเลยนะครับโอเค ยกกำลัง2ทั้ง2ข้างมันจะได้แบบนี้ลูก square root นะครับ x บวก9ยกกำลัง2เท่ากับฝั่งนี้ก็ต้องยกกำลัง2เหมือนกันก็จะเป็น x ลบ11ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้ ครูบอกว่าไอ้ตัวกำลัง2เนี่ยกับ รากที่2หรือ square root ไม่ถูกกันมันเจอกันปุ๊บมันจะ ลบกันทันทีนะครับต่อสู้กันลบกันหายไปทันทีนะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือแค่นี้ลูก มันก็จะเหลือเป็น x ฝั่งนี้จะเป็นเหลือ x บวก9นะครับ เท่ากับฝั่งนี้นะครับ ดูนะครับลูก หน้ากำลังสองหน้าคือ x นะครับหน้ากำลังสอง ลบ2หน้า หลัง นะครับ เป็นสูตรนะครับถ้าในวงเล็บเป็นลบแล้วคูณกัน2ครั้งยกกำลังสองคือคูณกัน2ครั้งมันมีสูตรว่าหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังหน้าก็คือ x หลังก็คือ11แล้วก็บวกด้วย หลังกำลังสองก็คือ11ยกกำลังสองแบบนี้นะครับ โอเคก็ ทำมาก่อนฝั่งนี้ก็จะเป็น x บวก9เหมือนเดิมนะครับเท่ากับ ต่อไปดู2คูณ x คูณ11ก็จะได้เท่าไหร่ลูก 22x อันนี้เป็น โทษทีอันนี้จะเป็น x กำลัง2ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยลบ 22x นะครับ3ตัวนี้คูณกัน11ยกกำลัง2 11 11เป็น121นะครับก็จะเป็น บวก121โอเค ตัวนี้คือเห็นไหมครับลูกมันเป็นสมการดีกรี2เลยนะครับการแก้สมการดีกรี2คือเราต้องแยก factor นะครับโอเคเราต้องทำให้ฝั่งหนึ่งเป็น0ครูก็จะย้ายอันนี้มาหมดเลย ย้ายอันนี้มาหมดมาอยู่ฝั่งนี้นะครับมาอยู่ฝั่งนี้ มากลายเป็น0เท่ากับ x กำลัง2ลบ 22x ข้างหน้า x ตัวนี้เป็นบวกย้ายมาก็จะกลายเป็นลบมันก็จะกลายเป็นลบ 23x แบบนี้นะครับต่อไปนะครับ จาก9ข้างหน้าเป็นบวกย้ายไปก็จะกลายเป็นลบเพราะฉะนั้น121เนี้ยนะครับ ก็จะลบด้วย9 121ลบด้วย9เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ เวลานักเรียนลบนะครับเวลานักเรียนลบนักเรียนก็ ตีเป็น120ซะ ตีเป็น120 120ลบ9เหลือเท่าไหร่ลูก120ลบ9เหลือ111แต่เผอิญว่ามันมี1ก็จะเป็น112นั่นเอง นะครับหลักการลบเลขง่ายๆครับใครไม่เข้าใจนะครับ ทีนี้ปกติแล้วเขาไม่ยอมเขียนแบบนี้เห็นไหมลูกครูก็สลับข้างกันเอา0มาอยู่ฝั่งนี้ซะ โอเคก็จะกลายเป็น0ขอโทษทีก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 23x บวก112เท่ากับ0เห็นไหมครับมีค่าเท่ากันนะลูก2บรรทัดนี้นะครับต่อไปเป็นการแยก factor นะครับเป็นการแยก factor โอเคครูก็จะแยก factor แบบนี้ เท่ากับ0นักเรียนต้องไปหาเลขอะไรลูกเลขที่คูณกันแล้วได้112บวกกันได้ลบ23บวกกันได้ลบ23แน่นอนล่ะในการแยก factor เห็นไหมลูกคูณกันเป็นบวก พอบวกกันเป็นลบมันจะต้องเป็นลบทั้งคู่เนี่ยครูใส่ไว้รอเลย x ลบ x ลบ ลบจะลบเวลาคูณกันจะกลายเป็นบวก เวลาบวกกันก็ยังติดลบเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเลขที่คูณกันแล้วได้112นะครับบวกกันแล้วได้23มีไม่กี่คู่ครับลูกมีไม่กี่คู่ เพราะฉะนั้น นักเรียนลองดูครับ ถ้าเกิดว่าครูเอาสมมุติว่า เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรเมื่อกี้11คูณ11นะครับ11คูณ11ได้เท่าไหร่ลูก ได้121เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาคิดเอ๊ะ11บวกกับลบ11กับลบ12มันไม่น่าคูณกันได้112เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่นะครับทีนี้ ก็ไปดูอีกเลข ถัดไปนะครับดูเลขถัดไปเอ๊ะอะไรคูณกันได้112บวกกันได้ลบ23นะครับบวกกันได้ลบ23ข้อนี้ไม่ยากเลยนะลูกข้อนี้ไม่ยากเลยแบบง่ายๆเลยนะครับ เพียงแต่ จุดใต้ตำต่อเลย นะครับจุดใต้ตำต่อนักเรียนต้องดูลูกคูณกันได้112ลงท้ายด้วยเลข2เรียนคิดไปเลข1ถึง9เอ๊ะมันคูณกันแล้วมันลงท้ายด้วย2มันมีเลขอะไรบ้างนะครับ คูณกันแล้วลงท้ายด้วย2มีเลขอะไรบ้าง นะครับ มองออกไหมลูกคูณกันแล้วลงท้ายด้วย2แต่บวก กันได้23นะครับมันต้องคล้องจองกันนะครับ มันต้องคล้องกันนะครับ สมมติ ครูตั้งอย่างนี้ สมมติว่าครูเอา17กับ6คูณกันลองดูสิลูก6 7 40 2ทด4นะครับ6 1เป็น6 7 4 2นะ6 1เป็น6นะครับ6 1เป็น6บวกอีก4เป็น10 102นิดเดียวลูกนิดเดียวนะครับนิดเดียว ทีนี้สลับกันบ้าง เอา6มาอยู่ตรงนี้ เอา7มาอยู่ตรงนี้7 6 42 7 1เป็น7 112เห็นไหมลูก112เพราะฉะนั้นเลขที่คูณกันแล้วได้112บวกกันในลบ23มันก็คืออะไรลูก x ลบ7กับ x ลบ16นั่นเองนะครับ x ลบ16นั่นเอง ทีนี้ เรารู้แล้วว่า เวลาดึงออกมาตอบดังนั้น x มี2คำตอบมี7กับ16แต่จำมาได้ลูกในการแก้สมการที่ติด square root ถ้าเราหาได้เป็น2คำตอบมันอาจจะตอบไม่ตอบ2คำตอบซะทีเดียวนะลูก มันอาจจะตอบแค่คำตอบเดียวเพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจคำตอบก่อนนะครับ มีการตรวจคำตอบก่อน บางทีมันอาจจะไม่ตอบ7นะครับมันอาจจะไปตอบ16หรือบางทีมันอาจตอบ16แต่ไม่ตอบ7หรือบางทีอาจจะ ตอบทั้ง2คำตอบเลยก็ได้แต่เราต้องตรวจคำตอบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบก็ทำดีโอเคมาตรวจคำตอบกัน เริ่มแรกแทน x เป็น7ก่อน เริ่มแรกแทน x เป็น7ก่อนนะครับดูนะครับครูจะแทน x เป็น7โอเคมา square root เป็น x เป็น7 7บวก9เท่ากับฝั่งนี้ก็จะเป็น7ลบ11ทีนี้ลูกดูนะลูก ไอ้7บวก9มันได้เท่าไหร่ลูก7บวก9มันได้16มันได้16 16ปุ๊บ16ถอดรูทได้คือเท่าไหร่ลูก16ถอดรูทได้โอเคคือ4เพราะว่า4 4 16แต่เผอิญว่าดูฝั่งนี้ลูก7ลบ11 7ลบ11ได้เท่าไหร่ลูก7ลบ11มันได้ลบ4เท่ากันไหมลูก มันไม่เท่ากันดังนั้นนะครับข้อนี้ x ที่มีคำตอบเป็น7เลยไม่ใช่คำตอบนะครับเวลาตัวคำตอบทีนี้ต่อไป ลองแทน x ไปแล้วนะครับลูก7ไม่ใช่แล้วนะครับ7ไม่ใช่แล้วก็ตัดทิ้งออก เหลือ16เนี่ยเหลือ16มาดูสิแทน x เป็น16ปึ๊บ x เป็น16 16ก็บวกกับ9อันนี้ก็จะเป็น16ก็ลบกับ11 16บวก9เป็น25 25ถอดรูทได้คือเท่าไหร่ลูกอะไรคูณกัน2ครับ25ก็5 5 25ก็เป็น5เท่ากับ ตอนนี้16ลบ11ได้5 5เท่ากับ5เป็นจริงตามสมการเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ x ตอบ16ข้อนี้ตอบ16นั่นเองนะครับโอเคนะครับ ต่อไปดูข้อที่2นะครับดูข้อที่2ข้อที่2ยากขึ้นมานิดนึงนะครับยากขึ้นมานิดนึง นะครับใครไม่เข้าใจก็สามารถ ดูย้อนหลังได้อีกนะครับลูก บางทีครูอาจอธิบายเร็วหน่อยหรืออาจช้าไปนะครับ ก็นักเรียนก็ศึกษาดูดีๆดูข้อที่2นะครับข้อที่2มีตัวติดรูท2ตัวนะครับ ก็มี x ลบ7ติด square root แล้วก็มี x เนี่ยติด square root อีกนะครับก็ไม่ยากลูก ก็ง่ายๆมาดูนะครับ ทีนี้มันมีหลักเกณฑ์อยู่ว่าไอตัว square root เนี่ย มันเป็นเหมือนเสือ เสือตัวเดียวมันอยู่ ไอเสือ2ตัวอยู่ถ้ำเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ root เหมือนกัน มันจะมาอยู่ด้วยกันไม่ได้มันเป็นเสือ ถ้ำหนึ่งต้องมีอยู่ตัวเดียวนะครับอันนี้เผอิญว่ามีติดรูท2ตัวมันจะอยู่ ถ้ำเดียวกันไม่ได้เลยแยกไอ้ตัวนี้ออกมาหาร7ดูนะครับ ครูแยกออกมาข้อที่2เลยกลายเป็นอย่างนี้ลูก x ลบ7เท่ากับ7ลบรูท x เห็นไหมลูก เสือ2ตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับ เลยดึงมันออกมาหา7นะครับจากบวกไปก็จะกลายเป็นลบจากนั้นแล้วเข้าสู่กระบวนการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับเพื่อกำจัดไอ้ square root หายไปโอเคครูก็ ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ มันก็ได้เป็นแบบนี้ลูก root x ลบ7ยกกำลังสองเท่ากับ7ลบ root x ทั้งหมดยกกำลังสอง ไอตัวกำลังสองตัวเนี้ย ตัดเลยเพราะมันไม่ถูกกับ square root นะครับแต่ไอเนี้ยอย่าไปตัดนะครับลูก เพราะว่ามันหมายถึงวงเล็บเนี้ยคูณกัน2ครั้งนะครับก็หลักการเดิมครับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองฝั่งนี้ก็เขียนเหมือนเดิม x ลบ7 y ฝั่งนี้ เริ่มที่หน้ากำลังสองหน้าคือ7หน้ากำลังสองคือ7กำลังสองลบ2หน้า หลังก็คือ root x แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ root x ยกกำลังสอง นะครับ นี่มาดูเห็นไหม ไอ้กำลังสองกับ square root เนี่ย เจอกันเมื่อไหร่ปุ๊บลบกันทันที หายไปนะครับ เราก็เขียนออกมา x ลบ7เท่ากับ7ยกกำลังสองได้49 7 7เป็น49 2คูณ7ก็เป็น14ก็เป็น14 root x แล้วก็บวกกับ x เห็นไหมครับเพราะว่าไอ้ square root ตัดกับกำลังสองนะครับ ทีนี้ ดูต่อไป นะครับ มันมีตัวเลขกระทำก็ได้นะลูกมันมีตัวเลขกระทำก็ได้ ลูกดูนะ x ตัวนี้ ตัดกับ x ตัวนี้งงไหม x ตัวนี้นะ ตัดกับ x ตัวนี้ เพราะว่าอะไรลูกข้างหน้า x ตัวนี้เป็นอะไรเป็นบวกย้ายไปก็จะกลายเป็น ลบเพราะย้ายจะกลายเป็น x ลบ x มันเลยหายไปดูดีนะ ทีนี้ดู 7ข้างหน้าเป็นลบ ดึงมา เป็นอะไรลูกเป็นบวกมันเลยกลายเป็น49ก็จะบวกด้วยอะไรลูกบวกด้วย7นะครับบวกด้วย7โอเคครูก็จะฝั่งนี้ครูย้ายไปหมดแล้ว0เท่ากับ บวกด้วย49บวก7เป็นเท่าไหร่ลูก50เท่าไหร่56ลบ14 root x สุดท้ายเหลือตัวเลขแบบนี้เห็นไหมลูก ทีนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนเหมือนเดิม นะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมมันยังมี root อยู่นะครับทำยังไงถึงจะ root หายไปมันต้องเจอกับกำลังสองนะครับทีนี้ดู อันเนี้ย ข้างหน้าเป็นอะไรลูก ข้างหน้าเป็นลบถ้าย้ายไปก็จะกลายเป็น บวกโอเค ครูก็ย้ายไปก็จะกลายเป็นบวกก็จะเป็น14 root x เท่ากับ56เห็นไหมครับเท่ากับ56ทีนี้ นักเรียนมาดูนะมาดูดีๆนะลูก14ทำอะไรกับ root x ลูก14ทำอะไรกับ root x 14คูณอยู่กับ root x นะลูกย้ายจากการคูณมันจะกลายเป็นการอะไรลูกเป็นการหารนะครับโอเคครูก็ย้ายมันมาเพื่อตัดถอนให้ตัวเลขมันน้อยลง หรือนักเรียนจะเอา14ตัดก็ได้นะครับเอา14ตัดก็ได้ไม่ผิดสมมุติว่าครูเอา14ตัดแล้วกันนะครับไม่ย้ายมาจากคูณมาหารเอา14ตัด14 1เป็น14 14 4เป็น56เห็นไหมครับตัวเลขน้อยลงแล้วนะครับตัวเลขน้อยลงมีค่าเท่ากันที่ เอา14ที่คูณอยู่กับ root x ย้ายจากการคูณมาเป็นการหารเท่ากันนะครับมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นจากตัวเลขเยอะๆก็จะเหลือแค่อะไรลูก ขอโทษทีนะครับก็จะเหลือแค่ฝั่งนี้เห็นไหมเอ่ย เห็นนะครับมันก็จะเหลือแค่ root อะไรลูก root x เท่ากับ4นะครับ root x เท่ากับ4ทำยังไงเอ่ย ไอ้ square root จึงหายไปยกกำลังสองทั้งสองข้างนะลูกยกกำลังสองทั้งสองข้าง มันก็จะกลายเป็น root x ยกกำลังสองเท่ากับ4ยกกำลังสองนะครับเท่ากับ4ยกกำลังสองเพราะฉะนั้น กำลังสองเนี่ยไม่ถูกกับ square root แล้ว ลบกันหายไปเพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ4ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก4ยกกำลังสองได้16นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้มีคำตอบเดียวยังไงก็ ถูกชัวร์ครับ x เท่ากับ16เอามาลองดูครับว่ามันจะถูกไหมนะครับมันจะถูกไหมดู แทน x เป็น16 square root 16ลบ7บวกกับ square root 16เท่ากับ7จริงไหมมาตรวจคำตอบดู16ลบ7เหลือเท่าไหร่ลูก16ลบ7เหลือเท่าไหร่ ง่ายๆลูก16ลบ7เหลือ9เห็นไหมครับ มันเป็น root 9บวกไอ้ root 16เนี้ย ถอด root ได้คือเท่าไหร่ลูกก็คือ4มาดูมันจะเท่ากับ7ไหม9ถอด root ได้คือเท่าไหร่ลูก9ถอด root ได้ก็คือ3เพราะว่า3 3เป็น9โอเคก็เป็น3บวก4 3บวก4มีค่าเท่ากับ7ไหมลูก มีค่าเท่ากับ7งั้นข้อนี้ก็ x ก็เท่ากับ16นะครับไม่ยากนะครับลูกไม่ยาก โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบหนึ่งนะครับดูอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ให้นักเรียน ศึกษานะครับคลิปวิดีโอ ที่ครูเฉลยการบ้านให้นะครับ แล้วค่อยไปทำงาน ที่ผู้ปกครองมอบหมายนะครับหรือเตรียมเรียนวิชาต่อไปโอเคสวัสดีครับทั้งสองห้องครับลูกวันนี้